ดังนั้น คนโกงก็ต้องรับความผิดในการโกงใช่ไม่ใช่ เพราะคนโกงนี่โกงประเทศ
ได้ยินคนเขาหมิ่นสถาบันรู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกไม่พอใจนะครับแต่ก็ เราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจให้เขาได้รับรู้ข้อเท็จจริงให้ได้มากที่สุดว่าข้อเท็จจริงนั้น สังคมไทยต้องอยู่ด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพวกเราคนไทยทั้งประเทศ นะครับหลายคนอาจจะไม่เข้าใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่ที่ยังไม่เข้าใจต่อ ภาพของสถาบันพระมหากษัตริย์ดังนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ที่ ทุกคนต้องช่วยกันอธิบายนะครับเราก็ถือว่าเป็นอาสาสมัครหนึ่งนะครับเป็นแรงหนึ่งที่ช่วยอธิบายเรื่องนี้ให้กับสังคมได้รับทราบนะครับผมถือว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เราเริ่มกิจกรรม นะครับก็อยากให้ทุกคนได้ช่วยกันตระหนักถึงการนิรโทษกรรมเรื่องนี้เพราะว่าเป็นสิ่งที่ ถ้าเราบอกว่าคนสามารถหมิ่นสถาบันแล้วไม่ต้องรับโทษนั้น มันก็ จะกลายเป็นว่าเหมือนการส่งเสริมให้ทุกคนได้กระทำผิด นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ถ้ามีการกระทำผิดกฎหมายสิ่งแรกที่ต้องกระทำคือต้องมีสำนึกในว่าตัวเองได้กระทำผิดต้องยอมรับว่าตัวเองกระทำผิดนะครับการจะนิรโทษให้บุคคลที่ไม่ได้สำนึกว่าตัวเองทำผิดไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองทำผิดนั้นผมคิดว่าเป็นผิดเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมากนัก สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือว่าเมื่อกระทำผิดแล้วต้องยอมรับว่าตัวเองกระทำผิด นะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรา112หรือว่าคดีทุจริตคอร์รัปชันหรือว่าคดีอื่น นะครับต้องสำนึกในการกระทำผิดเสียก่อนเพื่อนำไปสู่การปรับตัว นะครับแก้ไขตัวนะครับคือถ้าคนไม่สำนึกว่ากระทำผิด ก็จะมีโอกาสน้อยในการที่จะ แก้ตัวหรือว่าแก้ไขในสิ่งที่ผิดดังนั้นสิ่งที่เราทำอยู่วันนี้ก็คือว่าไม่นิรโทษให้คนที่กระทำผิดคุณต้องสำนึกผิดเสียก่อนนะครับแล้วยอมรับผิดเสียก่อนนะครับส่วนกระบวนการจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องที่ต้องสังคมต้องร่วมกันในการพิจารณาต่อไปนะครับแต่อย่าลืมว่าการกระทำผิดกฎหมายอาญา ในแต่ละมาตราแต่ละหมวดนั้นมีความแตกต่างกันนะครับม.112 เป็นเรื่องที่ พระมหากษัตริย์โดยตรงกับพระมหากษัตริย์ซึ่งเขาต้องสำนึกผิดและการขออภัยโทษเป็นพระราชอำนาจที่พระมหากษัตริย์จะวินิจฉัย นะครับส่วนความผิดอื่นเป็นเรื่องของนิรโทษที่สภาต้องจัดการ นะครับแต่เรื่อง112เป็นเรื่องที่เป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ดังนั้นจะเอามารวมกันไม่ได้นะครับ